ครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับเรื่องของการออกประกาศฤดูน้ำแดง ให้ความคุ้มครองฤดูสัตว์น้ำจืดอย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณบัญชาสุขแก้วรองอธิบดีกรมประมงนะครับในช่วงรู้กินรู้ใช้ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ เอ ที เอ็ม จำนวนสองรางวัลนะครับเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับหรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการต้องขอเปลี่ยนแปลงกติกาโดยจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้การจัดหาของที่ระลึก มีข้อจำกัดอยู่ในระดับหนึ่งนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับมาถึงช่วงของกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้เปิดให้ลงทะเบียนเพื่อขอสินเชื่อในโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยท่านสามารถลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็คือปีนี้นะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับเปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อในโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินนะครับท่านสามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามนะครับเราถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินครับได้เปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อในโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินนะครับโดยท่านสามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคาร ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับคำถามคือลงทะเบียนได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึง วันที่เท่าไหร่เดือนและปีพศอะไรส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย กระทรวงคมนาคมขอยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษในสามสายทางด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยทางพิเศษเฉลิมมหานคร ทางพิเศษศรีรัตน์และทางพิเศษอุดรรัตยานะครับจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาคือเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาคืนนี้ นอกจากนี้ครับยังขอเชิญชวนผู้ใช้ทางพิเศษนะครับเปลี่ยนมาใช้ บัตร Easy Pass เพื่อชำระค่าผ่านทางนะครับแทนการใช้เงินสดเพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับธนบัตรหรือว่าเหรียญซึ่งอาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ก็ได้นะครับสมัครใช้งาน Easy Pass ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งห้าสี่สามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ธนาคารออมสินครับร่วมกับบริษัท เงินสดทันใจจำกัดนะครับประกาศลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อ จำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์ลงเป็นการชั่วคราวนะครับเหลือเพียงร้อยละ ศูนย์จุดสี่เก้า ต่อเดือนหรือเท่ากับร้อยละสิบเอ็ดต่อปีนะครับสำหรับผู้ที่ยื่นขอสินเชื่อในช่วงเวลาโปรโมชั่นสองเดือนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนี้ตลอดอายุสัญญานะครับเปิดรับจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์ ทั้งที่เป็นรถจักรยานยนต์ที่ปลอดภาระหนี้ก็ได้แล้วก็ที่ประสงค์จะทำการรีไฟแนนซ์เพื่อลดภาระดอกเบี้ยสัญญาเดิมก็ได้นะครับเปิดแล้วที่จุดให้บริการสินเชื่อจำนำทะเบียน ภายใน สาขาของธนาคารออมสินนะครับซึ่งมีอยู่ห้าร้อยห้าสิบสาขาทั่วประเทศพร้อมกับ บริการด้วยขั้นตอนที่สะดวกรวดเร็วให้กับผู้ที่ผ่านการ อนุมัติหรือว่าได้รับการอนุมัติสินเชื่อนะครับสามารถรับเงินได้ภายในเวลาเพียงสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อขอสินเชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับสามารถตรวจสอบรายชื่อ สาขาที่ให้บริการของธนาคารออมสินได้นะครับทางเว็บไซต์ของธนาคารครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่สาขาของศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจซึ่งมีจำนวนกว่า ห้าพัน สาขาทั่วประเทศก็ได้เช่นกันนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะครับเปิดรับสมัครร้านอาหารตามแนวสายทางรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยจะนำไปส่งมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยในสถานพยาบาลและโรงพยาบาลสนามนะครับโดยร้านอาหารจะต้องมีคุณสมบัติก็คือหนึ่ง เป็นร้านอาหารที่เปิดมาอย่างน้อยสองปีและสามารถทำอาหารบรรจุกล่องได้วันละหนึ่งร้อยกล่องขึ้นไปนะครับสองตั้งอยู่ในแนวสายทางรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ทั้งที่เปิดให้บริการแล้วและที่ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างโดยมีระยะห่างไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรจากแนวรถไฟฟ้านะครับสามารถที่จะดูรายละเอียดได้ที่เพจของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยแล้วก็ทำการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนในแบบฟอร์มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งร้านอาหารใดหากได้รับการคัดเลือกก็จะรฟม.ก็จะติดต่อกลับไปถึงตัวท่านเองนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับนายธนวัฒน์ตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี เค Power จำกัดมหาชนนะครับหรือว่า ซี เค Power เปิดเผยว่ากลุ่ม ซี เค Power มีความห่วงใยต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับจึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทา วิกฤตในครั้งนี้โดยกลุ่ม ซี เค Power ได้ มอบเงินบริจาคจำนวน หนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับให้แก่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศกองทัพอากาศนะครับเพื่อนำไปสร้างห้อง ไอ ซี ยู ความดันลบหรือว่า Negative Pressure Unit พร้อมกับอุปกรณ์และติดตั้งเครื่องปรับอากาศความดันลบโดยมีพลอากาศเอกแอร์บุญสุทธิวรรณผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นผู้แทนในการรับมอบดังกล่าวด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ท่านผู้ฟังครับก็เป็น ช่วง รู้กินรู้ใช้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของประกาศฤดูน้ำแดงเพื่อคุ้มครองฤดูสัตว์น้ำจืดเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณบัญชาสุขแก้วรองอธิบดีกรมประมงนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณบัญชาครับ
ครับสวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ครับ ครับในฐานะที่ไม่ได้เป็นชาวประมงเนี่ยขอความรู้กับคุณบัญชาฮะฤดูน้ำแดงนี่คืออะไรครับคุณบัญชา
ครับฤดูน้ำแดงถ้าเรียกภาษาทางราชการก็คือฤดู สัตว์น้ำจืดหรือปลาน้ำจืดมีไข่วางไข่และเลี้ยงตัวอ่อน ซึ่ง
ครับ
พอเข้าช่วงฤดูหน้าฝนนะครับ ก็จะ ทำให้เกิดฝนตกไปชะล้าง หน้าดินและก็พาตะกอนธาตุอาหารลงสู่แม่น้ำลำคลอง หนองบึงต่างๆซึ่งก็ทำให้น้ำในต้นน้ำหรือในแม่น้ำลำคลองกลายเป็นสีแดง
ครับ
ก็เลย
ครับ
ชาวบ้านเรียกว่าฤดูน้ำแดงซึ่งในฤดูนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ ธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์น้ำท่าปริมาณน้ำฝนก็จะไปกระตุ้น ที่สำคัญก็คือพัฒนาการของระบบสืบพันธุ์และความสมบูรณ์เพศ ของปลาน้ำจืด ก็จะทำให้ปลาน้ำจืดเนี่ย
ครับ
มีไข่ และพร้อมจะวางไข่ฉะนั้นก็เลย เป็นมาตรการที่ออกมาเพื่อคุ้มครองสัตว์น้ำเหล่านี้เพื่อความยั่งยืนครับ
อืม อืมครับถ้าไม่มีมาตรการคุ้มครองจะเกิดอะไรขึ้นนะก็หวานเลยนะครับเนี่ย
ครับก็คือ มาตรการนี้นะครับได้ออกมาเป็นช่วงระยะเวลาหลายปี ทีนี้ในกฎหมายประมงฉบับใหม่นี้ให้อำนาจเพื่อจะเกิดความยืดหยุ่นและก็แก้ปัญหาให้อย่างรวดเร็วเนื่องจากสภาพภูมิอากาศปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ได้
ครับ
เปลี่ยนแปลงอย่างเร็วมาก ก็เลย ในแต่ละปีหรือช่วงสองปีเนี่ยกรมประมงก็จะ เก็บข้อมูลวิชาการแต่ละแหล่งน้ำและก็ดูพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเหมือนปีนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ พยากรณ์ว่าฝนจะมาเร็วซึ่งข้อเท็จจริงก็ตรงกันว่า ฝนก็มาเร็วประมาณกลางเดือน
อืม
พฤษภาที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ผสมกับที่กรมประมงเก็บข้อมูลมาตลอดก็พบว่าข้อมูลเหล่านี้ สัตว์น้ำเนี่ยก็จะผสมพันธุ์วางไข่เร็วขึ้นประมาณสักครึ่งเดือนหรือสิบห้าวัน กรมประมงก็เลย ได้มาออกประกาศฤดูปลามีไข่วางไข่ฉบับใหม่ซึ่งมีผลประกาศใช้สองปีออกเป็นสาม สามกลุ่มพื้นที่ กลุ่มพื้นที่แรกก็คือกลุ่มพื้นที่ทางภาคเหนือ และพื้นที่ลุ่มน้ำโขงแม่น้ำสงครามและก็ภาคตะวันตกและภาคใต้รวมแล้วสามสิบสามจังหวัดนะครับ ก็จะ ห้ามมิให้ ทำการประมงในฤดูปลามีไข่ตั้งแต่สิบหกพฤษภาถึงสิบห้าสิงหาก็รวมแล้วสามเดือนนะครับ
สามเดือน
กลุ่มที่สองก็ครับสามเดือนกลุ่มที่สองก็สามเดือนเช่นกันแต่ ขยับไปอีกสิบห้าวัน ก็คือตั้งแต่หนึ่งมิถุนายน
ครับ
จนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมอันนี้เป็นภาพใหญ่สามสิบเก้าจังหวัดของพื้นที่ภาคกลาง และลุ่มน้ำชีลุ่มน้ำมูลและก็ภาคตะวันออกรวมแล้วสามสิบเก้าจังหวัด
ภาคกลาง
ส่วนกลุ่มสุดท้ายก็คือตั้งแต่หนึ่งกันยาถึงสามสิบพฤศจิกายน และตรงนี้ก็จะห้ามในเขตบริเวณทะเลสาบสงขลากับพื้นที่ชายแดนภาคใต้ซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นพื้นที่พิเศษจะไปห้าม ปลายปลายปีก็คือหนึ่งกันยาที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะ คุ้มครองปลามีไข่จะเห็นว่าเวลาไม่เท่ากันพื้นที่ไม่ใช่ที่เดียวกันเพราะว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ปริมาณน้ำฝนไม่เท่ากันฝนมาไม่พร้อมกันนะครับแต่ที่สำคัญในประกาศ ฉบับนี้นะครับไม่ได้ห้ามทำประมงทั้งหมด จะห้ามเฉพาะเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูง ยังเปิดโอกาสให้พี่น้องชาวประมงยังใช้เครื่องมือ
อ๋อ
ที่สามารถเลี้ยงชีพได้โดยเฉพาะนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยได้ให้นโยบายกับท่านมีศักดิ์ภักดีคงอธิบดีกรมประมงว่า
ครับ
ทำยังไงก็ได้ให้ชาวบ้านอยู่ได้พอมีพอกินและก็ ทรัพยากรมีใช้อย่างยั่งยืนด้วยฉะนั้นก็เลย เปิดโอกาสให้พี่น้องสามารถใช้เครื่องมือ ได้อยู่สี่กลุ่มหลักก็พวกเบ็ดทุกชนิดนี่ก็ยังใช้ได้นะครับ
ครับ
ยกเว้นเบ็ดราวเบ็ดราวนี่มันร้อยตัวสองร้อยตัวนี่ก็ติดพ่อแม่พันธุ์เยอะ พวกตะแกรงพวกช้อนพวกยอพวกชนางกลุ่มนี้ก็
จ้ะ
ยังให้ทำได้แต่ปากต้องไม่กว้างมากไม่เกินสองเมตรอย่างนี้นะครับ
ไม่เกินสองเมตรอืม
ครับกลุ่มที่สามพวกสุ่มพวกฉมวก พวกลันพวกไซทั้งหลายกลุ่มนี้ใช้ได้เลยครับจำนวนเท่าไหร่ก็ได้
ครับ
และกลุ่มที่สี่ก็พวกแห
อืม
อย่างนี้ก็ได้ซึ่งเครื่องมือเหล่านี้นะครับก็ยังสามารถเปิดโอกาส
ครับ
ให้ทำได้ นะครับก็เป็น ดูแลวิถีชีวิตชาวประมงไปในตัวด้วยครับท่านครับ
อืมครับแสดงว่าถ้าถ้าจะทำมาหากินกันปกติคือพูดง่ายว่าไม่ไม่ได้ใช้เพื่อการประมงแบบเป็นล่ำเป็นสันอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับคุณบัญชาครับ
ครับครับยังให้ทำได้ครับยังให้ทำได้และห่วงเวลาก็
ยังให้ทำได้
ก็แค่สามเดือนถึงสามเดือนเนี้ยซึ่งเป็นช่วงที่สัตว์น้ำเราเก็บข้อมูลสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าพ่อแม่พันธุ์เนี่ยสามารถ
ครับ
เอ่อจะเดินพันธุ์แล้วก็มีสต็อกมีพ่อแม่พันธุ์ให้ผสมพันธุ์ถึงร้อยละเจ็ดสิบสองจุดสี่
อืมครับ
มาตรการนี้ใช้มาแล้วสามปีแต่ปีนี้ได้ขยับเลื่อนขึ้นมาเร็วกว่าปกติ กลุ่มละกลุ่มจังหวัดละสิบห้าวันก็คือเลื่อนมาสิบห้าวันก็คือเนื่องครับสิบห้าวันเนื่องจากฝนมาเร็วซึ่งอันนี้ก็อาศัยหลักวิทยาศาสตร์ของกรมอุตุนิยมวิทยาและก็
ครับ ห้าวันอืม อ๋อ ครับ
ปริมาณน้ำท่านะครับที่ลงมาด้วยครับ
ครับแสดงว่าเราก็ใช้มาเป็นระยะเวลานานพอสมควรถ้าเกิดชาวบ้านจริงๆเขาเข้าใจใช่ไหมฮะ
ครับชาวบ้านเข้าใจจริงๆประกาศเดิมเนี่ยสองตั้งแต่กฎหมายประมงเดิมเนี่ยใช้มาสมัยก่อนเนี่ยห้ามสี่เดือนเลย ตั้งแต่สิบหกพฤษภาถึงสิบห้ากันยา นี้เราก็พบว่าชาวบ้านบางกลุ่มอาจจะหนึ่งเดือดร้อนสองฤดูการเปลี่ยนไป ฤดูฝนบางช่วงมาเร็วบางจังหวัดมาช้าซึ่งเรามีข้อมูลเก็บตลอดเวลาเลยทำให้
ครับ อืม
ตรงนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนฉะนั้นประกาศฉบับนี้ไม่ได้ใช้ถาวรใช้เป็นเวลาสองปี
อ่าครับ
ครับ
ครับอ๋อต้องถ้าเขาบ้านเข้าใจก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้เกิดข้อขัดแย้งอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาจะทำประมงเพื่อการ โดยโดยโดยการเลี้ยงอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวกันแต่ว่าโดยถ้าเกิดทำโดยแหล่งน้ำธรรมชาติอันนี้คือข้อห้ามที่เราประกาศบัญญัติไว้นะฮะ
ครับครับท่านครับอันนี้คือข้อห้ามแล้วก็
อ่าฮะ
เรามีหน่วยเรามีหน่วยมีอาสาประมงมีองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นมีประมงอำเภอไปสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็
ครับ
ประชาชนจากการเก็บข้อมูลแบบสอบถามเขาก็เข้าใจก็มีความพึงพอใจถึงร้อยละเก้าสิบกว่าที่จะให้ใช้มาตรการครับ
ครับ อืม อ่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับพูดง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นการสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นมากขนาดไหนคุณบัญชาครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรดังที่เรียนท่านให้ใช้มาตรการสามปอ คือป้องปรามปราบ
ครับ
ป้องคือป้องกันไม่ให้เหตุเกิดและก็ป้องกันให้ทรัพยากรมีสมบูรณ์โดยให้ หน่วยแนวหน้าของเราคือประมงอำเภอกับอาสาประมงนะครับกับอาสาอนุรักษ์ทรัพยากรประมง ลงไปทำความเข้าใจ นะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับพี่น้องชาวประมงเพราะโทษถ้าทำผิดเนี่ย มีโทษปรับตั้งแต่หมื่นถึงห้าหมื่นบาทเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างจะแพงนะครับ
หนักนะ ครับ
อันที่สองก็คือปอที่สองก็คือปรามก็คือการเข้าไปนอกจากสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วต้องเข้าไปเคาะประตูบ้านเลยโดยเฉพาะกลุ่มที่เสี่ยงประเภทอยู่ต้นน้ำอย่างนี้ประเภทอยู่ที่จุดปะทะน้ำซึ่งปลาขึ้นเยอะๆอันนี้ต้องไป
ครับ
ทำความเข้าใจให้จงได้ส่วนที่สามก็คือ ปอที่สามก็คือปราบปรามซึ่งเป็นอันสุดท้ายที่ต้องบังคับใช้กฎหมายนะครับอันนี้ก็คือการที่จะต้องสร้างความเข้าใจซึ่งที่ผ่านมา เวลาก่อนล่วงหน้าจะ ใช้มาตรการนี้ก็จะมีประมงอำเภอทุกอำเภอไปประชุมร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำองค์กรท้องถิ่นเพื่อให้ทราบและก็ออกหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านนะครับ
ครับ ครับ
ส่งทางไลน์ทางกลุ่มต่างๆเพื่อให้สร้างความเข้าใจครับท่านครับ
ครับได้ครับเอาละครับฝากกันเอาไว้นะครับวันนี้รบกวนคุณบัญชาแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับคุณบัญชาสุขแก้วนะครับรองอธิบดีกรมประมงเรื่องของฤดูน้ำแดงนะครับคือก็แต่พอสมควรนะฮะกินอยู่ได้แต่อย่าถึงขนาดที่ว่าเอามาค้ามาขายกันเดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์ทั้งหมดนะครับอ่ะ เอาละครับนี่เป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ท่านผู้ฟังครับเราไปเฉลยคำถามวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับเปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อในโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยท่านสามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคาร ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ที เอช ลงทะเบียนได้คำถามนะครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีอะไรคำตอบคือวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ